สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะประกอบด้วยเนื้อไก่นะคะ กระชายต้นหอมนะคะ น้ำพริก ผงปรุงรส เลือดไก่ เนื้อไก่ ลูกชิ้นปลานะคะ ก็เส้นขนมจีน สุดท้ายก็คือกะทินะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตั้งหม้อนะคะ โดยที่เติมน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปนะคะ 250 ml นะคะ วันนี้เราจะไม่ทำน้ำข้นมากนะคะ ค่ะ เมื่อเติมกะทิลงไปเราก็จะปล่อยให้น้ำเดือด แล้วเราก็จะเติมนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดหรือน้ำพริกที่ใช้ทำน้ำยาขนมจีนลงไปประมาณครึ่งซองนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะคนน้ำพริกกับกะทิให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้กะทิแตกมันสักหน่อยนะคะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเติมกระชายลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นคาวนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ลงไปที่เราหั่นไว้แล้ว ใส่เลือดไก่นะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าไว้นะคะ แล้วตามด้วยลูกชิ้นปลานะคะ แล้วเราก็จะตั้งให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เดือดนะคะ โอเคค่ะ ทุกอย่างเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อันดับแรกใช้ผงปรุงรสค่ะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 2ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะ คนนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ โอเคค่ะทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตักเสิร์ฟนะคะใส่อ๋อเราจะใส่ผักก่อนนะคะใส่พริก ลูกโดดนะคะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะให้กับน้ำยาขนมจีนเรานะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาไก่นะคะไก่กะทิค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟด้วยกันเลยนะคะ เราเสิร์ฟกับขนมจีนนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟพร้อมขนมจีนและผักที่เราชอบนะคะ ค่ะเป็นอันเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ